ท่านอ่อง จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ เป็นน้องชายของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ท่านอ่องเป็นพระโอรสองค์ที่สามในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ใช่ครับ ที่ผมบอกว่าพวกเรารอคำสั่งให้กลับ และยังไม่มีคำสั่ง เราทำตามคำสั่งมาโดยตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี แล้วก็ยังไม่ได้ยิน มันเป็นความกล้าหาญของท่านพี่อ้นครับ ท่านอยากลองที่จะเข้าไป และพวกกระผมรู้สึกดีใจครับ ที่ทุกท่านให้ความรักความอบอุ่นต่อท่านพี่อ้น ขอเน้นย้ำครับ พวกเราทุกคนมีความรัก และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทูลกระหม่อมพ่อ พวกเราไม่เคยทำอะไรผิดมาทั้งชีวิต เชื่อฟังทูลกระหม่อมพ่อมาโดยตลอด การมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากราบพระบาทด้วยความรัก และได้แสดงถึงความจงรักภักดี พวกเราไม่อยากที่จะเข้ามาก้าวก่ายในสถาบัน เราอยากจะมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่ และทุกคนที่เป็นคนไทยสามารถที่จะพูดคุยกับพวกเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไป เพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้าย สำหรับท่านอ่อง จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ได้ทำเพจทาง YouTube ให้คำแนะนำต่างๆเรื่องสุขภาพและโรคต่างๆ ในช่อง YouTube ของท่าน โดยปรากฏในช่องทาง Facebook และ YouTube ให้เราประชาชนคนไทยได้เห็นมาตลอด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ